สวัสดีครับน้องๆ Daddy มีเกมให้หมามีและน้องจัสมินเล่นด้วยนะ เป็นเกมจิ้มลูกโป่งเสี่ยงทายนะครับ มาดูว่าข้างในเนี่ยมันจะมีคำใบ้ใช่ไหม เดี๋ยวจะให้น้องจัสมิน ตอนนี้น้องจัสมินเบรกขี้นะครับ
お前はもう死んでいる。何？
อือใครขี้
เหม็นไหมเหม็นไหม
ขี้เหรอ อื้อเหรอ ไหนใครอื้อยกมือหน่อย อื้อ โอเคโอเคโอเค โอเคครับน้องๆหลังจากที่น้องจัสมินไปทำภารกิจมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พร้อมเล่นเกมแล้วนะโอเคเดี๋ยวดีๆจะบอกกฎกติกานะคือเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมเสี่ยงทายลูกโป่งข้างในลูกโป่งเนี่ยมันจะมีคำใบ้แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆอยู่ข้างในให้น้องจัสมินกับมามีเลือกคนละอันแล้วก็จิ้มออกมามาดูคำใบ้แล้วก็ทำตามคำใบ้อันนั้นนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเคใครจะเป็นคนเลือกก่อนครับ
ให้ใครเลือกก่อน
มามีแล้วกันเนาะ
โอเค
ถ้าใครจะเล่นเกมเนี้ยก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะว่าลูกโป่งเนี่ยเวลาจิ้มเนี่ยมันก็จะเสียงดังเนาะน้องจัสมินพร้อมไหม เล่ดิเอา โอเคมามีเล่นก่อนเลยหนึ่ง
โอเคมันมีเลือกอันนี้นะ
ไอ้เรื่องนี้โอเคจิ้มเลยครับ
หนึ่งสอง สาม
ไง
เป็นลูกตา
โอ้เป็นเยลลี่ลูกตา
เป็นลูกตา
นี่แบบนี้ได้กินเยลลี่ลูกตานะครับเอ๊ะน้องจะมีเรื่องไหนชี้ไปชี้
อันนี้ของมามีนะเนี่ย เอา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 ลูกไหนชี้เร็วของมีได้ทำให้
อ๋อ
โอเค อ่ะหลบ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 ไปนะ หนึ่งสอง
อะไร อันนี้อะไรอย่างนี้
ของน้องนี่ของน้องจัสมินได้เยลลี่มะม่วง
โอ้ โอ้ โอเคต่อไปเลยเป็นหมามีหมามีเลือก
ไปแต่มามีมามีเลือก สีขาวอะหนึ่งสอง
เออหมามีอ่านดูนะหมามีได้อะไร
สกอตจำค่ะค่ะ
หมามีสกัดจะมาครั้ง เอาให้สุดเลยนะหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นไม่ใช่สกอตจำแล้วหมามี
เอาไง
หนึ่งสอง
สองสาม
สามสี่
โอ้ยเหนื่อย ต่อไป เป็นเรื่องค่ะ
เราจะมีเลือกเลือกอันไหน
เอาไหนเอาไหน
อืมอันนี้
อันนี้
อันนี้
จอง
สิบนี
ไม่เก็บเก็บเก็บ
่จะมินเก็บหมดเลย อันนี้มินได้อะไร
อ่ะเปิดเลยค่ะ
กระโดดตบสิบครั้ง
โอ้ยทำยังไงอ่ะ
<laughs> จับทำดิ ไอ้แบบนี้จับทำเลย
กระโดดตบหนึ่งสองสามเฮ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ โอเครอบต่อไปเป็นของหมามีนะครับหมามีเลือก
เอามี
ถ้าน้องจะมินเอานี้หมามีก็ต้องเอาฝั่งตรงข้าม
เอามี โอเคมิเอานี้ทั้งนั้นมีเอานี้นะ
โอเค ถอยมาเลยหมามีจิ้มเลย
สาม เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ยกระเด็นไปนู่นแล้ว
เก็บมาให้มีหน่อย
ไอ้ได้อะไร
ทาแป้งใส่หน้า
อ่านอ่าน <laughs> มามีแป้งนะ นี่แป้งอยู่นี่
ใส่หน้าใครมันไม่ได้บอกนะ
หน้ามามีดิ หลับตาไว้ น้องจัสมิน เดี๋ยวมามีนะ เดี๋ยวให้มามีมามีเดี๋ยวดีทาแป้งใส่หน้ามามีหนึ่งสองสาม มามีเอา โอเค
แมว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 
เอาไม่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 เอา
อะไร
แถวแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อันนี้
อันนี้เหรอโอเคแล้วชีวิตถอยมา
อันนี้ใช่ไหม
อี
โอเคแบบนี้หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้น้องจะมินไปเอามา
ไม่ตามเก็บมาค่ะ
มาลุ้นกันนะครับว่าน้องจัสมินจะได้อะไร
แป้งใส่หน้าเหมือนกัน
ใช่นะเป็นชนะ ไปเอามาเลยไปเอาแป้งมาเล
มาแล้ว
ย อาชนะตัวเอง
เอาใส่หน้าค่ะ
แมว
อาชนะตัวเอา
เอาใส่หน้าลูกอ่ะ
ไอ้มีหันหน้ามาหน่อยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวไปยืนข้างกัน
ทำหน้าตา
เดี๋ยวไปยืนข้างกันนี่
โอเค
โอเคลูกสุดท้ายแล้วนะครับมามีเดี๋ยวให้มามีจิ้มลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเป็นของมามีเนาะ
อันนี้ใช่ไหม
โอเค จิ้ม สุดท้ายได้อะไรมามี
กินน้ำมะนาว ทำไมไม่มีอันดีเลยอ่ะ
กินน้ำมะนาว เศร้าใจ อันนี้น้ำมะนาวจริงๆนะเนี่ยคั้นสดๆเลยจากสวนเรา เดี๋ยวให้น้องจัสมินชิมด้วยนะ
น้องมินชิมก่อนไหม
โอเค อร่อย อร่อย น้องจัสมินถอย ขี้แตกไปแล้วไม่เอาไม่เอา
ถอยแล้วทำ ถอยแล้วแบบว่าทำทำท่าแบบ
ยกหมดเลย หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ เปรี้ยว
ตบมือให้แบบนี้หน่อย โอเคครับน้องๆเกมนี้ก็สนุกสนานกันไปทั้งหมมีและน้องจัสมินนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้น้องจัสมินด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้น้องจัสมินต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย